สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวของ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะคะ เป็นเมนูของอาหารเวียดนามนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเมนูของกุ้งพันอ้อยนะคะ หลายๆท่านที่เคยไปทานอาหารเวียดนามต้องรู้จักเมนูนี้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ แยกเป็นสองส่วนคือส่วนของตัวกุ้งพันอ้อยนะคะ และส่วนของน้ำจิ้ม ทีนี้เรามาดูส่วนน้ำจิ้มก่อนนะคะ มีน้ำจิ้มไก่ถั่วลิสงคั่วบดหยาบ หัวไชเท้าและแครอทขูดฝอยเป็นเส้นยาวนะคะ น้ำต้มสุก น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ส่วนของผักตกแต่งวันนี้เราจะมีผักกาดหอมนะคะ แล้วก็กุหลาบนะคะ ที่ทำมาจากมะเขือเทศ ตามด้วยอ้อยนะคะ อันนี้ผ่าสี่ จริงๆอ้อยเนี่ย เขาจะหน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่อนข้างแข็งเพราะฉะนั้นเราก็เจาะปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าสีออกมาแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อกุ้งบดละเอียดนะคะ แป้งมัน ไข่ขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และพริกไทยป่นค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะเริ่มจากนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาหมักในชามผสมใบใหญ่แบบนี้ค่ะ เริ่มจากเนื้อกุ้งบดละเอียดนะคะ สำหรับกุ้งนะคะ อันนี้คุณผู้ชมนอกเหนือจากการปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ จะต้องผ่าหลังดึงเส้นดำออกด้วยนะคะ ไม่งั้นเวลาที่นำกุ้งไปปั่นเนี่ย ก็จะทำให้กุ้งเนี่ยออกมามีสีดำได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้กุ้งขาวๆแบบนี้อย่าลืมดึงเส้นดำออกด้วยนะคะ จากนั้นเติมไข่ขาวลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย พริกไทยป่นค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือแป้งมันนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะต้อง อทำให้ส่วนผสมเนี่ยข้นและเหนียวนะคะ พอที่จะปั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ และก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน กวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้นะคะว่า ส่วนผสมจะเริ่มเหนียวขึ้นนะคะ แล้วก็จะแห้งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เราก็นวดไปได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปพักนะคะ เราจะต้องเติมในส่วนของแครอทและต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนำส่วนผสมที่ได้นี้นะคะ พักไว้ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมได้จับตัวเหนียวยิ่งขึ้นค่ะ และระหว่างที่เราหมักกุ้งไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ เติมส่วนของน้ำส้มสายชูนะคะ ตามด้วยน้ำต้มสุกค่ะ น้ำตาลทราย และน้ำจิ้มไก่ค่ะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน พอได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ นำเข้าไมโครเวฟนะคะ สัก สามสิบ วินาทีก็พอนะคะ พอดีกับที่น้ำตาลทรายจะได้ละลายด้วยค่ะ หลังจากที่เรานำน้ำจิ้มเข้าไมโครเวฟ สามสิบ วินาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จัดเสิร์ฟใส่ถ้วยน้ำจิ้มนะคะ เสร็จแล้วก็โรยนะคะ ด้วยแครอทนะคะ และไชเท้าค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ถั่วลิสงคั่วป่นใหม่ๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ แค่นี้ก็ได้ส่วนของน้ำจิ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้นะคะ เราจะไปทำในส่วนของกุ้งพันอ้อยกันเลยค่ะ หลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อกุ้งที่เหนียวนุ่มนะคะ พร้อมที่จะนำมาปั้นแล้วค่ะ ก่อนที่จะปั้นนะคะ ทุกครั้งก็ แตะน้ำเปล่านะคะ ไม่งั้นจะทำให้ตัวกุ้งเนี่ยติดกับฝ่ามือเราได้ จะทำให้ปั้นได้ยากนะคะ ตอนนี้เราก็แตะน้ำเปล่าไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะดูว่าจะปั้นได้ง่ายขึ้นไหมคะ เห็นไหมคะว่าเวลาเราปั้นเนี่ยกุ้งก็จะไม่ติดมือเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำอ้อยนะคะ มาหุ้ม เราจะหุ้มเนื้อกุ้งนะคะ ให้ทั่วอ้อยแบบนี้ แล้วก็เหลือไว้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เป็นด้ามจับนั่นเองนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่นำไปนึ่งกับนำไปทอดเนี่ยจะจับได้ยากลำบากทีเดียวค่ะ ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ วางพักไว้ก่อนค่ะ สำหรับขนาดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ อยากจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่รูปแบบที่เราจะทำเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าสำหรับอัตราส่วนและปริมาณในการทำต่างๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot tv มีบอกรายละเอียดอัตราส่วนทุกๆอย่าง และทุกๆเมนูที่เราทำใน food travel dot tv ด้วยค่ะ ชิ้นที่สองแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ แตะน้ำเปล่าทุกครั้งที่ต้องปั้นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะนำลงนึ่งนะคะ คุณผู้ชมก็ตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะนึ่งในกระทะนะคะ เพราะว่าเรามีตะแกรงแบบนี้นะคะ รองไว้ด้านล่างแล้ว นี้ก็นำกุ้งพันอ้อยของเรานะคะ ลงนึ่งได้เลย อันนี้ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ ไม่มีซึ้งนึ่งนะคะ สามารถดัดแปลงมาทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่อนข้างสะดวกทีเดียว จากนี้นะคะเราจะปิดฝานึ่งในน้ำเดือดจัด สิบห้า นาทีค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้กุ้งพันอ้อยของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำกุ้งนี้นะคะ มาพักไว้ให้แห้งซะก่อนนะคะ เพราะว่าถ้านำลงทอดตอนนี้เนี่ย ตัวกุ้งยังมีน้ำอยู่มากนะคะ เพราะว่าเพิ่งผ่านการนึ่งมาสดๆร้อนๆ เพราะฉะนั้นพักไว้ให้แห้งสักนิดนึงนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีก่อนที่จะนำลงทอดค่ะ ตั้งน้ำมันไว้ให้ร้อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ร้อนดีแล้วนะคะ และกุ้งพันอ้อยนะคะ เราก็พักไว้ให้เย็นแล้ว จากนี้ก็แค่นำลงทอดนะคะ ให้สีเหลืองทองเท่านั้นค่ะ หลังจากทอดนะคะ จนสีเหลืองสวยทั้งสองด้านแบบนี้แล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ใช้ตะแกรงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะสะเด็ดน้ำมันได้ง่ายด้วยนะคะ สะเด็ดน้ำมันให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพักไว้แค่นี้นะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟกุ้งพันอ้อยกับน้ำจิ้มแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือแค่จัดเสิร์ฟใส่จานเท่านั้นค่ะ เป็นเมนูที่ทำทานได้เองที่บ้านนะคะ ส่วนที่จะยากนั่นก็คือส่วนของการหาอ้อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าอ้อยชิ้นขนาดนี้ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูกุ้งพันอ้อยนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่คุณผู้ชมทำทานเองได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravelTV สวัสดีค่ะ